สวัสดีครับพบกับผมการชาวไร่ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารับชม ผานพรวนในร่องอ้อยนะครับ ผานพรวนตัวนี้จะมีด้วยกัน 6 ใบ จะแบ่งเป็นพวงข้างหน้า 3 ใบ และพวงข้างหลังอีก 3 ใบนะครับ ผานตัวนี้คือผานของช่างสมบัติการช่างกาญจนบุรี ผานพรวนตัวนี้จะใส่ปุ๋ยได้ด้วย โดยถังปุ๋ยตัวนี้จะเป็นถังสแตนเลสนะครับ ก็จะไม่เกิดการผุเหมือนเหล็ก แล้วก็ขับด้วยระบบเกลียวนะครับ เกลียวขับปุ๋ย ปั่นด้วย PTO ในการขับอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชม การทำงานของผานตัวนี้กันนะครับ
ตั้งไว้งั้นแหละนะครับ อัด ตัดไม่ติดแล้ว
ในวันนี้นะครับเราก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ อ้อยใหม่นะครับ อ้อยนี้เป็นอ้อยที่ปลูกใหม่ อายุได้ประมาณ 2 เดือน เป็นการใส่ครั้งแรกนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยสูตรที่เน้น ไนโตรเจนหรือยูเรียนะครับ แล้วก็จะมีตัวฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมอยู่บ้าง วันนี้เราได้พรวนใส่ปุ๋ยพร้อมกับที่เราจะหว่านปอเทืองตามไปด้วยนะครับ เพื่อให้ปอเทืองได้เติบโตและดึงธาตุอาหารไนโตรเจนจากอากาศลงมาสู่ดิน เมื่อเรา ไถกบปอเทืองหรือตัดปอเทืองให้ตายนะครับ พืชก็จะได้กินหรือได้ธาตุอาหารจากปอเทืองอีกต่อหนึ่งนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ด้วยการใช้รถไถเล็กใส่ผานพรวน 6 ใบนะครับ จาน 6 ใบ พรวนใส่ปุ๋ยแล้วก็เดินหว่านปอเทืองเพื่อไว้บำรุงดินนะครับ ท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ